สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชิดชนก วาณิชย์ปฏิยุทธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปิ่นค่ะ วันนี้หนูอยากพาทุกคนมารู้จักตัวตนของหนูผ่านสิ่งที่หนูรักมากที่สุด นั่นคือการแสดงค่ะ ตั้งแต่เด็กนะคะ หนูเป็นคนชอบเลียนแบบคน ชอบร้องเพลง ชอบเต้น แล้วก็เล่นละครกับเพื่อนๆค่ะ คุณแม่เป็นคนแรกที่เห็นแววในตัวหนู ท่านจึงเริ่มพาหนูไปเรียนดนตรีไทย ต่อด้วยศิลปะการเต้น การละคร ซึ่งตอนนั้นหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่าศิลปะจะกลายมาเป็นภาษาที่หนูสามารถใช้สื่อสารกับโลกใบนี้ได้ ทุกครั้งที่หนูได้ขึ้นเวทีนะคะ หนูรู้สึกเหมือนหนูได้ปลดปล่อยตัวตน ได้ถ่ายทอดความรู้สึกของคนอีกคนหนึ่งได้อย่างเต็มที่ นั่นคือจุดเริ่มต้นของหนูที่ทำให้หนูหลงใหลในศิลปะการแสดงอย่างแท้จริงค่ะ
Everybody acting like they know me.
Go.
ปัจจุบันนะคะ หนูก็ยังคงเดินอยู่บนเส้นทางนี้ด้วยความตั้งใจค่ะ หนูพยายามเรียนรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์ของการแสดง ไม่ว่าจะเป็นขั้นพื้นฐานทางการแสดง การเต้น การร้องเพลง รวมถึงการสื่อสารความรู้สึกกับผู้ชมด้วยค่ะ และหนูก็ได้มีโอกาสร่วมแสดงในหลากหลายเวที ทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียน แล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะ ทำให้หนูเข้าใจว่าการแสดงไม่ใช่แค่ทำให้คนดูสนุกอย่างเดียว แต่เป็นการเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนเข้าด้วยกันผ่านเรื่องราวเดียวกันค่ะ
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพน พบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟน มามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพน เขาเหมือนแฟนพี่เสมอ จะรีรักก็แสนเซอ เหมือนเคยเจอพี่ที่ปทุม
และในอนาคตนะคะ หนูอยากจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาศักยภาพทางการแสดงให้ลึกซึ้งขึ้น โดยเฉพาะคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาการละคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เพราะที่นี่ให้คุณค่าทั้งศาสตร์และสังคม หนูอยากเป็นศิลปินที่มีความสามารถและก็ใช้ศิลปะการละครถ่ายทอดเรื่องราวของผู้คนในสังคมได้อย่างจริงใจค่ะ และก็อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เชื่อในพลังของศิลปะ เหมือนที่ศิลปะเคยเปลี่ยนชีวิตหนูมาแล้วค่ะ และหนูก็ตั้งใจอยากจะสร้างผลงานทางการแสดงไม่ว่าจะเป็นให้ความบันเทิง แต่ก็ยังสะท้อนมุมมองในสังคม แล้วก็ปลุกให้ผู้คนหันมามองคุณค่าของกันและกันมากขึ้นค่ะ เพราะหนูเชื่อว่าศิลปะการแสดงไม่ได้อยู่แค่บนเวที แต่สามารถเป็นพลังขับเคลื่อน ขับเคลื่อนหัวใจ เปลี่ยนแปลงสังคมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ